ครับผมก็กราบสวัสดีมิตรรักและแฟนเพลงนะครับ พี่น้องป้องปายทุกคู่ทุกคนนะครับ พรานผึ้งโพงทะสานปลาแดกกับช่องกลิ่นเกสรป่า ก็ซ้าวกันตับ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 นะครับ ตีทอยนะครับ ประมาณสัก 40-50 ตัวนะครับ ก็ส่งให้พี่ๆน้องๆพรานผึ้งนะครับ สายๆนะครับ ก็ออกมาหาผึ้งหาแมงนะครับ ก็พ้อฮังหนึ่งนะครับ ก็สิงามๆ สิลองเบิ่งว่ามันเป็นจั่งใดนะครับ มันจะมีน้ำมีนวลบ่ เพราะว่าดอกจานเครือก็ออกทรงสิหลายนะครับ ดอกจานเครือนี่น้ำสิหวานๆหอมๆนะครับ ก็พี่น้องป้องปายอันทั้งอันลาวนะครับ เขมร เวียดนาม อินโดนีเซีย มาเลเซียนะครับ อินเดีย ศรีลังกานะครับ เนปาล โคลัมเบีย มอลโดวานะครับ ยังว่านั่นแหละครับ เดี๋ยวเฮาไปติดตามเทิงต้นไม้ว่ามันสิอันอากลากบ่ มันสิมีน้ำบ่ มันสิมีรางวัลบ่ พอได้แลกแกงบ่นะครับ ไปครับ ไปหาอันคบนะครับ ไปเตรียมอุปกรณ์กันครับผม โอ้ นะครับ ไม่มีรังใหญ่ๆให้ขึ้น มีแต่รังน้อยๆ พอได้สอย นี่ละ เอาละครับ ลองเบิ่งนะครับ น้ำเพื่ออันดอกจานเครือออกหลาย เทื่อที่มีน้ำนะครับ อู้ ต้นแรกก็ใหญ่แล้ว <laughs> นะครับ จังใดล่ะ กล้องไว้ตรงใด พอได้สอยก็เอาครับ พอได้ค่ากับข้าวกับน้ำไป มื้อหนึ่ง หาเหลี่ยมหามุมกันครับ โอ้ เดี๋ยว จักสิมีหยังบ่ โอ้ มีน้ำ ว่าแล้วดอกจานเครือนะครับ มีน้ำอยู่ ครับผม นั่นแหละครับ ได้น้ำครับ น้ำดอกจานเครือ ลูกบ่ทันได้ดอกครับ สงสัยก็เลยขึ้นเบิ่งจานเครือออกหลายนะครับ ตอนนี้ ฮู้จักว่าจานเครือ <laughs> นะครับ เดี๋ยวถ่ายเบิ่งครับ ที่อยู่ต่ำๆนะครับ เดี๋ยวถ่ายเบิ่งดอกจานเครือ น้ำ น้ำ บ่มีหัวใหญ่ๆโชว์คือเขาเลยนะครับ พอได้อยู่ หัวที่คือ หาบ่อนขึ้นก่อน ฝนฟ้ามันดี เมื่อวานก็ฝนตกครับ มื้อนี้ก็ทำท่าสิเอาเรื่องกันเลย ไม่ต้องระวังครับ ตกตกอีก กวาดขี้ม่อนจักหน่อยก่อน งามดีครับ ดอกจันเครือ ไปแม่มัน น้ำยังงามเลย หอมพร้อมเลยดอกจันเครือนะ ครับ อ่ะ โอเค ไป โอเคครับ พอไหลอยู่ครับป่านี่ เดี๋ยวผมถ่ายให้เบิ่งเด้อ ดอกจันเครือนะ เป็นได อ่ะครับพี่น้อง ไปลงไปดูฮังใหม่นะครับ ไปหาจักป่าสองป่าก่อนที่ค่ำนะครับ เอา จังใดก็อย่าลืมด้วยครับเด้อ ฝากเป็นกำลังใจให้แน่นะครับ ฝากไลค์ฝากแชร์นะครับ ฝากซับสไครบ์ กระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ ท่านที่เข้ามาใหม่ๆนะครับ ที่ได้รับชมวิธีการทำมาหากินแบบบ้านโคกบ้านป่าบ้านนอกบ้านนาตาสีตาสาเด้อครับเด้อ ไปลงต้นไม้ครับผม อย่าลืมเด้อกำลังใจ ทอยขึ้นมาแล้วนะครับ รังที่สอง ต้องไปไต่ต่ออีกนะครับ เกือบๆ 10 เมตร โอ้ ไต่ไปนะครับ วิวสวยนะครับ วิวสวยด้านบน ครับ ไต่ไปอีก เกือบๆ 10 เมตรนะครับ ครับ จักสิเป็นจังใด มีน้ำมีนวลบ่ สิอากลากบ่นะครับ ไปชมกันครับผม นี่ครับ ไต่ไปอีก กิ่งนี่ กิ่งนี่ กิ่งไหนล่ะ นี่ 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 นะครับ ไปอีกเกือบๆ 10 เมตรนะครับ โอเค ไปครับผม เดี๋ยวครบสิหมดนะครับ มัวแต่เฮ็ดเล่นนะครับ เฮ้ย ผึ้งใหม่แล้ววะ นี่หนาตึบขึ้นมาแล้ว เฮ็ดได้ล่ะนะครับ มาแล้วมันก็ต้องไปต่อ ผึ้งเก่านะครับ ได้น้ำหน่อยหนึ่ง ลูกหน่อยหนึ่งนะครับ น้ำปิดตาหัว โอ้ พอขวดบ่นะครับ สูงก็สูงนะครับ เอาไป ตั้งกล้อง หามีดก่อน อู้ มองมาดูใหญ่ใหญ่ ขึ้นมาแล้วมันขึ้นนิดเดียว เอาละครับ งามงามอยู่ แต่ว่ามันหัวน้อยๆ ครับ โอ้ย เฮ็ดจั่งใดล่ะ ขึ้นมาแล้วนะครับเนาะ เฮ็ดจั่งใด ขึ้นมาแล้ว ก็ต้องเอา เอา โอเคครับผม เมื่อยแล้ว อยู่โดนแล้ว ถอดถอยอีกนะครับ สะสมเอา ผึ้งดีมีน้ำแต่หน่วย โอ้ เมื่อย เมื่อยนะครับ เมื่อยแท้ๆ โอ้ ลงครับ ถอดถอย โอ้ย อ่ะ ไปเบิ่งฮังใหม่ครับ ไป โอ้ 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 โอ้ย เจ็บ รังน้อยๆ ก็ตอดอย่างเจ็บ ใส่ถุงมือก็ไม่มีประโยชน์ มือนี่ทะลุ เอ้ย ทะลุ ทะลุ ปาดทีเดียวเลย ตกทุบอีกเด้อ เอาครับพี่น้อง โอเค ไป ลงนะครับ มัวแต่ให้มันตอดเล่นอยู่นั่น มันตอดครับผม เจ็บไม้เจ็บมือ โอเคครับผม ไป ลงต้นไม้ครับ พ้อแต่รังน้อยๆ แต่รังใหญ่บ่พ้อ เขาจะเคลียร์ อ๋อ พี่น้อง มื้อนี้ก็ค่ำแล้วนะครับ ตะเว็นสิตกดินแล้วนะครับ คนเฮาก็กินแค่อิ่มเนาะครับเนาะ เกินอิ่มมันก็กินบ่ได้นะครับ จั่งใดก็ฝากด้วยครับเด้อ งานของพรานผึ้งโพงทาซานป่าแดก กับช่องกลิ่นเกสรป่า ถืกอกถืกใจก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์นะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเวลาผมลงคลิปใหม่ๆ ก็สิได้รับชมนะครับเด้อ งานของพรานชราหน้าตาดีๆ <laughs> นะครับ มื้อนี้ก็เป็นอันว่าสวัสดีครับผม